เอาใช่เหรอ
ไปขึ้นบนไป
พ่ออยู่ข้างบนเหรอคะ
พ่ออยู่ข้างบนค่ะ
ค่ะ
พ่อยังหลับอยู่ค่ะ
จ้านอนหลับอยู่ค่ะหนูเรียกนะ
โอเค เอา
เรียกดูสิ
แต่มันไม่มีแม่เลย
เอาพ่ออยู่ในนั้นน่ะลูก เอาในห้องไหม เอาในห้องไม่มีพ่อเหรอ หนูเข้าไปสิลูก หนูเข้าไปดู หนูเข้าไปดู ไปไป เดินเข้าไป
ไปเข้าไปดูเรื่องมีพ่อไหม
ไม่ใช่
จ้า
ไหน
ไปไป ไปไป
แม่ท่าน
นั่นไงนั่นไงไปเร็วไป
เอา เอา ไม่มี
คิดถึงแม่ไหม เอาไหนไหนแม่อยู่ไหนร้องร้องเรียกแม่สิ
ไม่เห็นมีเลยพ่อ
ร้องไม่เรียกไม่
พ่อมาเห็นนี่อยู่ข้างล่างอ่ะ
เรียกแม่ก่อน แม่แม่อยู่ไหนไปดูที่ห้องนอนสิ
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นไปดูที่ห้องนอนก่อนตรงนั้นเนี่ยที่นอนเนี่ยไป ไปเร็ว
พี่
ไปเร็วไปดูเผื่อมีแม่ไหม
วันนี้ไม่ไหมอ่ะ
ถามถามเรียกแม่แม่จ๋า
แม่จ๋า เอา
ไปเปิดดูสิ เปิดดูในผ้าห่มสิ แม่อยู่ไหน ไม่มีเลย เอ้า แม่ไปกรุงเทพ
ไม่ไปกินเด็กอ่ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ นี่อะไร อะไร
แม่ไปกรุงเทพเดี๋ยวแม่ก็มา
นี่อะไรอ่ะ
งั้นพรุ่งพ่ออยู่อยู่บ้านทุกวันอยู่ช่วงนี้อ่ะ อยู่กับพ่อก่อน โอเคไหม
โอเค
โอเค
พ่อเปิดตรงตรงไงพ่อเปิดตรงนี้อ่ะ
เปิดตรงไหนเปิดดิ
เปิดตรงตรง
เป็น เป็นลูกโป่งโป่งแตก
ปูปูมันบันหา หาย
อ่า
เปิดตรงบน
ไหนไหนกดดูสิไหนไหนมาพ่อกดดู
หาแล้ว คือที่
อ๋อน้ำมันหมดเนี่ยน้ำมันหมดลูก น้ำมันหมด
ลืมไม่ได้พ่อ
หืม
พ่อลืมไม่ได้เจ๊เจ๊
น้ำ
คุณน่าจะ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 จำ ตาเลย
อ๋อเหรอ
น่าจะไปคุณหมอแต่งหน้า คุณหมอจะจะไปจะปาไปพาไปโรงพยาบาล
<laughs>
โอเคไหมพ่อ
ครับ ไปขึ้นไปนอนบนที่นอนไป พ่อเปิดทีวีให้ดูนะ ไปเลยเร็ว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 น้องเพชรขึ้นไป
พ่อมันแกะรถไม่ได้
แกะรถไม่ได้ไหนไหน
มันแกะประตูไม่ได้
เอ๊ะ นี่ไงมันแกะตรงนี้ไหมมันเป็นฐานนะลูก อึ๊บ นี่ไง เปิดประตูรถขึ้นไปบนรถเลย
เนี่ย
เดี๋ยวพ่อใส่เสื้อผ้าก่อนนะ
เปิดเข้าไปขึ้นรถเรา